แบบนี้มีเขิน ตี๋ธนพล ทิมพิธาโผล่ร่วมอวยพรแอฟกลางไอจี กลายเป็นกระแสฮือฮาไปเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังชาวเน็ตแห่จับตาความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวแสนสตรองอย่างแอฟทักษอร กับหนุ่มรุ่นน้องที่มีข่าวว่ากำลังแอบส่งขนมจีบให้คุณแม่คนสวยทั้งตี๋ธนพล ทิมพิธา ต่อธนภพ และหมอเหน่งสรัน ซึ่งสุดท้ายนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งได้ออกมาสยบข่าวลือด้วยการบอกตรงๆว่าทุกๆคนที่สงสัยกันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนที่ดีไม่มีอะไรในกอไผ่อย่างแน่นอน ล่าสุดซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 41 ปีของสาวแอฟทักษอร โดยนางเอกคนสวยได้โพสต์รูปภาพที่มีทีมงานร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิด แต่งานนี้กลับทำเอาชาวเน็ตไปโฟกัสคอมเมนต์ที่หนุ่มๆเข้ามาร่วมเซอร์ไพรส์ล้วนแล้วแต่เป็นหนุ่มที่ตกเป็นข่าวกับแอฟด้วยกันทั้งนั้น เริ่มที่พระเอกผิวขาวออร่าอย่างต่อธนภพเข้ามาอวยพรว่า เย่เย่เย่ Happy Birthday ครับพี่ มีความสุขมากๆครับ ตามด้วยทิมพิธานักการเมืองอนาคตรุ่งอวยพรว่า Happy Birthday พร้อมกับอีโมจิน่ารักน่ารักเป็นช่อดอกไม้3ช่อ ปิดท้ายด้วยตี๋ธนพลพระเอกหนุ่มคิ้วเข้มได้เข้ามาอวยพรกลางอินสตาแกรมของแม่ว่า Happy Birthday พี่แอฟครับ ส่วนหมอเหน่งสรานได้โพสต์รูปคู่ทาง IG Story พร้อมข้อความ Happy Birthday งานนี้เล่นเอากระแสหนุ่มๆรุมจีบคุณแม่กลับลุกโชน